รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โมเดิร์นไนน์ทีวี และบริษัทแก๊งซุปเปอร์จำกัดร่วมกับ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เราเพื่อนพ้องพลังมันอยู่ในมือเธอจงอย่ารั้งรอโอกาสคนที่สองเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของ
เป๊ปซี่ โฟร์โมสทีนพลัส
ประลองฟันเราเพื่อนพ้องพลังมันอยู่ในมือเธอจงอย่ารั้งรอโอกาสคนที่สองเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของเรามาปล่อยของประลองฟัน
ชิคเครตมินิ เสนอ
เย้ โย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  สวัสดีคุณผู้ชมครับผมมานะฮะทุกวันเสาร์สิบนาฬิกาครับกลับมาอยู่กับผมมาพลากุ้งฮะและนี่คือรายการปล่อยของ
สวัสดีครับ ไอ้ครับ
โอ้โห วันนี้ครับเราจะได้รู้ครับว่าใครเป็นสุดยอดคนปล่อยของนะฮะในแนวทางของเรื่องของฟุตบอลนะครับการเตะการโหม่งการใช้ร่างกายต่างๆนะครับยังอยู่กันที่โรงเรียนนนทรีวิทยา
ใช่
และน้องเจครับจะมาเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนโรงเรียนนะ
ครับผม ใช่ครับ
เมื่อที่แล้วไปหาคนดูดีมาน้องเจ
ครับผม
ยังหลงเหลือไหมครับโรงเรียนนี้
เป็นเรื่องง่ายมากๆเลยครับที่จะหาคนดูดีดีๆครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ
น้องเจรีบไปไหนเนี่ย เอาใหม่ดีกว่า
เป็นเรื่องง่ายมากๆเลยครับที่จะหาคนดูดีทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวเราดูดูเลย เป็นเรื่องง่ายมากๆเลยครับที่จะหาคนดูดีทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไป
เดี๋ยวจัดไปเลยค่ะ
ไปดูเลยไปแล้วแล้ว โอ้โห เทปจะหมดม้วนเราอะ
และนี่ก็คือคนดูดีของเราในวันนี้บิล กติกาคือบิลจะต้องเดาะลูกวอลเล่ไปเรื่อยๆแล้วเจจะมีโจทย์ให้ถ้าตอบได้รับของรางวัลจากโฟร์โมสทีนพลัสไปเลยครับมีข้าวหมูแดง สามจาน มีข้าวหมูกรอบสองจาน มีข้าวมันไก่หนึ่งจานมีข้าวหมูทอดสองจานมีข้าวที่มีหมูกี่จาน
ตอบว่า เจ็ด
ถูกต้องแล้วครับ ฉลาดได้ดูดีด้วยอย่างนี้รับของรางวัลจากโฟร์โมสทีนพลัสไปเลยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าดูดีจริงๆครับและแน่นอนครับในสัปดาห์ที่แล้วครับเราโอ้โหเรียกได้ว่าเค้นเค้นเค้นหาเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะครับที่สุดยอดมากๆครับที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งหมดสี่คนครับ โป่งให้เต็มหัวเลยไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหมงสวยมากเข้าประตู ระยะนี้ โอ้โห โอ้โห บอลมาแล้วเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวฮะมาจ้า มา โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหลีลามาแล้วมาโอ้หล่อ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 จริงๆสอนเซ็ตผมสอนเซ็ตผมโอ้โหแล้วเราก็ได้นะครับนักกีฬาสี่คนสุดท้ายครับได้แก่เอลมิดโนลตัม แต่ตอนนี้ก่อนจะไปเจอความมันนั่นนะครับตอนนี้ไปเจอเกมจี๊ดๆกับชิคแคทมินิกันก่อนเลย
ปล่อยของกับชิคเครตมินิมาท้าทายกันที่จังหวัดเชียงใหม่
ภารกิจสุดจี๊ดขอตาบาสเกตบอลมินิ และนี่คือนักกีฬาสุดจี๊ดของเฮาวิน เราจะให้วินชู้ตบาสเกตบอลมินิลงไปในห่วง โดยที่จะมีอุปสรรคคือมีเซนเตอร์สองคนที่จะป้องกันอยู่ ถ้าวินยะได้จะได้รับรางวัลจากชิคเกรตมินิไปเลยเจ้า
จี๊ดไม่จี๊ดครับ ดูครับ โอ้โหจี๊ดจริงๆครับรับของรางวัลจากชิคเครตมินิเม็ดเล็กจี๊ดเคี้ยวมันไปเลย